กูจะตาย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 อย่าต่อยกู
ชิวเว้ยชิว
อย่าต่อยกูอย่าต่อยกู
เตะขานะคะเตะขานะคะ
กูตายกูตายน้อง
ก็บอกว่าต้องหันหลังให้เขาเห็นว่าต้องหันหลังให้เขาเห็นเพราะเราเป็นสภาต้องหันหลังให้เขาเห็น แต่พี่หมัดหายไปแล้วแม่หลับไปทางไหนแล้ว มาดิมาดิไอสัตว์เย็ดแม่มึงสวนกูบอกมึงสวนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเด้งดิมึงเด้งดิมึงเด้งเป็นปะไอสัตว์คุยเลยคุยเลยกูแก๊งกูมีปากหลับแล้วมึงคุยเลยมึงคุยเลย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 อันนี้มีโรคเองแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเดียวตันยังไง เรียบร้อยหลับไอ้เหี้ยคุย78ก็คือขาดแค่2-3 คนก็คือเต็มทล็อตละ
ใช่ครับ
และอีก17 18 คนเขาไปไหนหมดแล้วครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยขำอะไรอ่ะ ขำอะไรอ่ะ
อันนี้เราไม่มองแล้วเราไม่มอง อันนี้เราไม่มอง
แม่งเต็มถังจัดเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่แก๊งสุดท้ายกันสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหแก๊งนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
นี่ชื่อแก๊งอะไรครับเนี่ย
โกลเด้นดราก้อนครับ
โกลเด้น
รอครบ5 ลูกแล้วจะ
อ๋ออ๋อแก๊ง7 ลูกไม่ใช่เหรอดราก้อนบอลอ่ะ
ผมห้ามลดราคาช่วงนี้
อ๋อลดละโอเค
โกลเด้นดราก้อนเหรอใช่ปะ
โกลเด้นดราก้อน
ใช่
ดราก้อนบอล
สูตรคือฮูดดูเหมือนกูเนาะแต่กูไม่พูดเพราะว่ากูเป็นสภาที่นี่กูเป็นสภากูจะไม่พูด
ตอนนี้เหรอครับ
กูจะไม่พูด
ตอนนี้14 15ครับ
แต่กูอีสปอร์ตกู
อ๋อเหรอรอสมทบครับรอสมทบอยู่นะ
รอสมทบอยู่นะ
อ๋อคือเขาจะบอกว่ารอวลิตสมทบอยู่
ใช่
ใช่
แล้วแก๊งเรามีอาวุธหรือยังครับตอนนี้
ยังครับยัง
มีหน้าตาครับหน้าตา
มีหน้าตาเป็นอาวุธ
ครับ
มีหน้าตาเป็นอาวุธ
ตีครับ
โอเค อ่ะเอางี้เราแบบลองเดาเล่นๆว่าลูกนี้ใครจะได้
นู่นนะสีดำนะครับ
XD เหรอ
มันก็ต้องเราอยู่แล้วเปล่า
XD
อะไรอ่ะ
จริงมันก็ต้องเป็นเราดิ
เออมันต้องเป็นพวกเองอยู่แล้ว
ไม่ไงถ้าเกิดแบบเพอร์เจอร์ก็เป็นเราไงแต่ถ้าเกิดแบบจริงจังก็เป็นเขาไง
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะจะเล่นแล้วนะ
10 ปีแล้วนะ
โอเคสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับ
เฮ้ย
รอ7 วันออกฟรีได้เลย
เว้ยแกงเขามาเพิ่มอีกคนหนึ่ง แกงนี้
อันนี้เมาอะไร
เออมาอะไรอ่ะ
ไอ้เราเมาอะไรอันนี้เมาเราเมาอะไรเราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อบอสครับพี่
ชื่อบอส
ไม่เมาเนาะไม่เมาอันนี้ไม่เมาเนาะ
ไม่
กึ่มกึ่มครับไม่เมา
มึงไปทำอะไรให้เขามาเนี่ยบอส
ไม่ได้ทำพี่
อาคานะ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไร
พี่ดูไอ้แกงที่เราไปคุยมาเมื่อกี้ดิแม่งหลบกันโคตรไวเลยดิ
แต่ เดี๋ยวนี้บอกเปลี่ยนไปเนาะไปใส่สูทขาวแล้วก็เปลี่ยนไปเนาะ
เออไอ้ว่าวมึงใช่เรื่องไหมเนี่ยเมื่อกี้มึงยังอยู่กับกูอยู่เลย
แล้วอันนี้ ไอ้บอสเราคิดว่าแก๊งเราจะได้แบบนี้ปะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ได้อยู่แล้ว
เก็บก่อนเลย
รอชมเลย
ได้อยู่แล้วผม
หัวจุ่มก่อนเพื่อน
ไปอ่ะ
ไม่ได้จุ่มไอ้
เอางี้เอางี้บอสกูว่ามึงมี character ดีกว่าเอางี้มึงไปอยู่ MD ปะ
ไม่เอามันดึงคนของผมไปได้ไงเนี่ยไม่เอา
โอ้โหอันนี้ไม่ให้เลยเหรอคนนี้คือไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ คนนี้ไม่ได้
ไม่บอสเนี่ยมึงเนี่ยไม่ใช่คนนี้มึงเนี่ย
โอ้ยเยอะโคตรเยอะ
ไม่สักคนอ่ะไม่สักคนอ่ะ
แล้วผม
ไอ้นี่แอบกันน่ารักจัดเลยมึงดูมันแอบกันดิ
อ๋อเรามีตุ๊กตาทำไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
มึงดูมันแอบกันดิอ้าว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหเอาแล้ว
รีซอร์ไล่เรา
ไปดิมึงไปดิ
ไปดิรีซอร์เลย
ไปไร
โอ้โหมึงหนีดิ
โอ้โหแม่งไปจุ่มกันตรงนู้น
โอ้โหแม่ง
เรา
รีซอร์แม่งมาแรงจัดเลยวะอ้าวพวกนั้นแม่งเก็บ airdrop แม่งเลยดูดิโอ้โหแม่งนั่งเก็บกันหมดเลยดูดิ
ไม่พี่แล้ว
โทษโทษโทษสวย
ไปต่อยตัวมีดไปต่อยตัวมีด
ไอ้เหี้ยนั่งเก็บกันเลยดูดิ
นั่งเรานั่งเรานั่งนั่งนั่ง
ตัดพี่
โอ้โหไอ้แก๊งงั้นไอ้แก๊ง WR ก็ได้แล้วงั้นอ่ะ
มันก็เป็นวิธีการเล่นของเขาเนาะแต่ผมว่าไอ้แก๊งสีแดงก็ได้แล้วตอนเนี้ย
WR เออกูเออมันจุ่มกันอย่างนั้น
ตรงกลางมันเก็บอยู่นะตรงกลางมันเก็บกันอยู่นะ
ไอ้ผัดมึงไป
จุ่มตรงกลางมึงไปจุ่มตรงกลางมารวมกัน
ได้พี่ได้ได้ได้
กูลืมไปกูเป็นสภาดีกว่า พามแนะนำ
ยูซี่โอ้ยูซี่เก็บกันยับเลย
ปะปะปะเอ้ยหมอกหมอก
ออกจางๆหรือควัน
ยกมือครับยกมือไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวสภาครับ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 ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้ไม่ได้โดนวัยรุ่นเปิดซะแล้ว
โชคดี
เอา
ระวังหลังพี่เช็คหลังเช็คหลัง
อย่ามาหลบตรงสภา
ว่าเย็นไม่ได้แล้วแหละ
อย่ามาหลบตรงสภาครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวสภาครับสภาครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับโหวงแรงชิบหายเลย
เห็นผู้หญิงบ้าสีแดง
เฮ้ยสีแดงเก็บโคตรนานสีแดงเก็บโคตรนาน
สภาโดนเขา
ไม่เป็นไรครับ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 
เก็บนานมากผมบอกเลย
เข้ามาทีบตี
จีบหน่อย
จีบน้องวงนี้เอาพี่
ถีบไปหมดมึงถีบไปหมดมึงถีบไปหมด
ตีสีแดงเก็บแล้วโอ้ยโอ้ยนานนานนานจะได้แล้วจะได้แล้ว
กูจะตาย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 อย่าต่อยกู
ชิวเว้ยชิว
อย่าต่อยกูอย่าต่อยกู
เตะขาวนะคะเตะขาวนะคะ
กูตายกูตายน้อง
ก็บอกว่าต้องหันหลังให้เขาเห็นว่า ต้องหันหลังให้เขาเห็นเพราะเราเป็นสภาต้องหันหลังให้เขาเห็น แต่พี่หมัดอะหายไปแล้วแน่หลับไปแถวนั้นแล้ว
ต้องต่อยแล้วครับ
เฮ้ยสีแดงเก็บนานมาก
ต่อยเลยมึงต่อยเลยมึงไล่ต่อยเลยเองดิมึงไล่ต่อยให้หมดเลย
สีแดงเก็บนานมากจุ๊กกูจุ๊ก
เฮ้ยมาได้ไงครับเนี่ย
เฮ้ยน้อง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 ฮิโรชิ
อ่า
หลามฮิโรชิ
สวยพี่สวยสวย
ฮิโรชิไม่มีไม่ใช่เหรอฮิโรชิไม่มีปากหลามไม่ใช่เหรอ
ทีมหน่อยทีมหน่อยสีเท้าอะเต็มเลยทีมหน่อยเอ้ย
ไอคนนี้เก็บนานมากไอคนนี้เก็บนานมาก
เอ็กดีตอนนี้มึงเยอะ
ครึ่งหลอดแล้ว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  กันหน่อยกันหน่อยครึ่งหลอดแล้ว
โคตรปั่นอะ
สู้ๆครับสู้
ปล่อยให้ผู้หญิงเมื่อกี้เก็บดี
เฮ้ยยูซี่เก็บนานมากไม่ถีบหรอไม่ถีบหรอยังไง
บังให้นะหน่อยดักบังให้นะ
ไหนแล้วคนมีอาวุธของ XD อยู่ไหนอะ คนมีอาวุธของ XD อยู่ไหนอะ
ดัดบังให้นะ
คือนี่คือถีบหนึ่งครั้งคือ cancel เลยเหรอ มีคนใช้อีโมนอนเสื้อเทาไหนวะ อีโมนอนเฮียแม่งตายจริงเลยแหละกูดูตรงมันไม่มีใครใช้อีโมนอนแล้วตรงเนี้ย หลับจริงเลยแหละกูบอกให้
เฮ้ยสีขาวเก็บนานจัดเลยทีมน้อย เออ
พี่แดงเก็บนานแล้วครับพี่
ใช่ใช่ผู้หญิงเนี่ยที่ใส่ไอเนี่ย ที่คาดหัวครับ
ไหนวะแต่มันตายไปแล้วใช่ไหมมันตายไปแล้วใช่ไหม
สีเขียวด้วยครับสีเขียวด้วยเห็นปะ เห็นปะเห็นปะเฮ้ยผิดคนผิดคนผิดคนเฮ้ยผิดคน
ถีบหนึ่งครั้ง cancel ทันทีครับถ้าไกลจากระยะก็หลุด จากใจเจ้าของตะคริปอ๋อสวัสดีครับพี่เจดี้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโหไม่ได้คุยกันนานเลย อ๋อขอไล่ฆ่าคนมีอาวุธก่อนใช่ไหม ไอ้เหี้ย feeling แบบเมืองเปิดใหม่ๆแม่งก็เฟี้ยวเหมือนกันนะผมว่ามันก็เฟี้ยวกันดูดิไอ้เหี้ยไล่ต่อยกันอะดู ไอ้เหี้ยก็เอ็นดูอะ ถ้ามึงไม่ต่อยจนตายห่าหมดแม่งก็ไม่มีทางได้หรอก นี่มาเผย XD ไม่ได้นะนี่ XD เหลืออยู่2 คน
เฮ้ยผู้หญิงเก็บนานมากเลย
จนไม่เห็นกับตา
เลือดเหลือร้อยเว้ยเลือดเหลือร้อยเว้ย
อา34มารีฮิตนั่งทำของแต่งเพิ่มไป23ชิ้นแต่มารีนั่นน่ะเอ้ยน่าจะแกน่าจะแต่งอยู่นะผมคิดว่าแกน่าจะแต่งอยู่นะ เอาอะไรพี่หมัดพากลัวมาตาย อุ้ยพี่หมัดพี่565พี่เลิฟ อุ้ยมองไม่เห็นตัว
สวยพี่
พี่หมัดมองไม่เห็นตัวพี่เลิฟ
หัวเขียวพี่หัว
ทำไงอ่ะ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  ทำไงอ่ะโอ้โหกูมองแบบภาพแบบ HD จัด HD มาก
สวยพี่ลำไปสวยพี่
โอ้โห ดูว่ะ เฮีย
เอาหน่อยดีเฮ้ย สิบสุดเขียวนะสิบสุดเขียวนะ
ทำไงอ่ะ
สวยสวย
ทำไงอ่ะ
พี่เบาเบา
แล้วนี่มันนั่งเก็บไอ้ดอกตรงนี้ได้ไงมันนั่งเก็บตรงนี้ได้ไงเนี่ยมันนั่งเก็บตรงนี้ได้ยังไงกูอยากรู้เนี่ยฮะไอ้ว่าวเนี่ย
จุด
ฮัลโหลสุดข่าวจะได้แล้วเนี่ย
ได้ครับ
โอ้กูดูแบบใกล้จัดอ่ะมึงดูดิกูดูแบบใกล้จัดอ่ะใกล้มากอ่ะแต่ไม่มีใครเห็นกู
ขาวขาวทีแบงค์หน่อยสวย
ดัดนะบัก นาบักนาบักนาบัก
ยูซี่ยังเหลือ
สวยสวยสวยทีไปทีไป
วิจอนแฟนทอมยังอยู่ยังไงเอาต่อยโดนกูเฮ้ย
จบเปื่อยแล้ว
แดงต่อยในแดง
เนี่ยอันนี้ใช้อีโมดนอนจริงพี่ก๊อตมึงดู
ได้ฟรี
โอ้เอ็กดีเหลือคนเดียวละ ไอ้ตัวที่มันตาย เอาดิเอาดิเอาดิก็เอาดิเป็นศึกของสีแดงไอ้เหี้ยใครจะอยู่ใครจะไปสัตว์กูไม่สนคนอื่นด้วยเรียบร้อยเป็นเรื่องของจอแฟนทอมที่ตายไปนะช็อตนี้ยูซี่ได้ไป1แต้มนะตอนนี้เดี๋ยวต้องดูจบเลยนะว่า 1-0
สวย
กูพูดเลย 1-0 อันนี้ศึกของสีแดง
กระถีบไปรอบปกดิดน้องเอ้ย
ทีบีพี่ทีบีทีบีต้องการทีบอะ สวยพี่สวย เบาพี่เบา แดงเก็บแล้วพี่แดงเก็บแล้วทีบหน่อยพี่ แดงจะเสร็จแล้วสวยพี่
ใส่กันเองเฉย พี่ดอกใส่พาชมมาหน่อยนั่งรถสี่ไปตระกูลให้อยากเห็น
ไม่เป็นผมเลย เอาเก็บแล้วพี่ทีบอีกหน่อยพี่ทีบหน่อยทีบหน่อย สวยพี่แดงด้วยพี่แดงแดงแดงสวย ทีบีพี่ทีบีพี่
เชียเอาดิ 1-1 อะนะอันนี้เอ้ยอ๋อเลยคนนึง ไอเอ็กดีคนนี้มันไอเอ็กดีคนนี้มัน save เลือดนะเนี่ยมันต้องลุกขึ้นมาต่อยกันแล้วมาดิมาดิไอสัตว์เย็ดแม่มึงสวนกูบอกมึงสวนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงเด้งดิมึงเด้งดิมึงเด้งเป็นปะไอสัตว์คุยเลยคุยเลยกูแก๊งกูมีปากหลับแล้วมึงคุยเลยมึงคุยเลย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 อันนี้มีโรคเองแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวเดียวตันยังไง เรียบร้อยหลับไอ้เหี้ยคุย แพ้เฉย
โอ้โห
ไอสัตว์เป็นวิธีการเล่นที่แปลกใหม่มาก นะครับแล้วคนที่ได้ไปนะครับ ก็คือกูเองแหละเพราะกูจะเดินมาเก็บกล่อง เป็นเรื่องของ Dark Side DS นะฮะแก๊ง Dark Side DS นะครับสีน้ำเงิน พี่แล้วผมทำไงเนี่ยพี่ผมมองไม่เห็นตัวเองอะพี่หมัด
มาเนี่ยมาเนี่ย
เนี่ยผมอยู่กับพี่เนี่ย ใกล้ๆเลยนะครับพี่ โอเคโอเคพี่ โอเคครับโอเคครับ
กูอยากมี feel อย่างนี้มั้งวะเนาะ
เออจริงพี่เอามาทำแก๊งที่นี่ไหม
อย่าไม่เอา
แก๊งแน่อะ
เหลือนนี่
แล้วก็หาเพิ่มอีกแค่16 คนเอง แต่ถ้าเกิดใน
ปิดเปิดมันนี่
โอเคโอเค
ชื่อแกงว่าอะไรนะ
แก๊งแน่ ถ้าจากใน TS เราก็ครบไปนะเอาจริงๆอ่ะก็เล่นได้เลยนะผมว่า
เออจริง
เอาผมพูดจริง
จะไม่ได้เป็นสภา
ก็พี่มืดก็ไม่ต้องเป็นสภาพี่เนี่ยเรามานัวหมัดตรงเนี้ยมันกว่าเดี๋ยวผมดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
XD มา XD เช็คชื่อ XD เช็คชื่อ
ขอดวนติวหน่อย
XD XD เช็คชื่อ XD XD เช็คชื่อ XD
แต่เมืองนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะพี่แม่งเฟี้ยวจริงๆนะ
แบบ feel แบบไอ้นี่เนาะแบบเล่นเพิ่งเริ่มอะเนาะ
ใช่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 มันแบบมัน feel เริ่มใหม่อ่ะผมว่ามันเฟี้ยวนะเมื่อกี้ หมึกดูที่ส่วนตัวมี spoil ให้ดูแต่อย่าเปิดออกจอโอเคได้ครับ แล้วกูเปิดในโทรศัพท์แทน
เดี๋ยวพี่เข้าเมืองหลักก่อน
ได้ครับพี่ได้ครับ
ลุงครับเพิ่ม airdrop หน่อยได้ไหมครับ
เหมือนเขาจะบอกไปแล้วใช่ไหมครับไอ้เรื่อง airdrop น่าจะเป็น6 ลูก หลังดีเช้า
ทำ airdrop ที่ใส่หน้าลิงให้ใช้แต่
ถ้างั้นซวยนะเราอ่ะต้องรีบเข้านะ
เออแต่เพื่ออะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ไปไหนหมดอะ LV
มึงเดี๋ยวพี่ไปเมืองหลักก่อน
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับได้ครับพี่ก๊อฟเราจะไปเลยไหมหรือว่าไงดี
มันออกแล้วไง
จะออก airdrop
ออกเลยปะเอาออกจากกัน
ว่ายังอยู่ airdrop